สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาบาดนี้มาเก็บเห็ดหูหนูกันต่อเลยจ้า พาหมุนป่าจ้าพี่น้อง มา มา
ด้วยความที่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นตอนโรเก็บนำน่ะนะ กล้องก็เลยไม่นิ่ง ไม่นิ่งเลยค่ะ กล้องก็ส่ายเพราะกล้องพี่น้องจ๋า นี่ พี่น้องเห็นนำโรบ่ดอก แสงก็สะท้อนนะจ๊ะ อย่างที่บอกจ้ะ ธรรมชาติล้วนๆ ธรรมชาติพาเป็นแล้วก็พาไป อยู่ตามประสาไก่เอ๋ย ชีวิตง่ายๆ พี่น้องจ๋า ชีวิตของคนบ้านๆ เด้อ โลก็อาจสิถ่ายคลิปบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถืออย่าสาโลดเด้อจ้ะ หนึ่งละฝีมือการถ่ายคลิปไม่ดีนะคะ แล้วก็บ่ฮู้จักหยังดอกพี่น้อง คนบ้านๆ เฮานี่ล่ะ เพียงแค่ว่าเอาที่เราทำได้เนาะจ้ะเนาะ อันใดบ่ดีก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขเด้อจ้ะเด้อ เท่าที่จะทำได้ พี่น้องจ๋า พุ้น อยู่เทิงพุ้นงามงาม เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ งามอีหลีเด้พี่น้องจ๋า พุ้น เห็นบ่จ้ะ งามงาม เดี๋ยวหาวิธีเอาก่อนพี่น้อง
พี่น้องจ๋า โรดได้เห็ดลงมาแล้วจ้า พุ้นน่ะ ได้หลายเติบจ้าพี่น้อง ได้กินหลายเทื่ออยู่เด้นี่จ้า ใส่ยำได้หลายครั้งเลยจ้า เห็ดหูหนูใหม่ๆ สวยๆ จ้า
ได้เห็ดเรียบร้อยแล้วจ้า บาดนี้พี่น้องจ๋า ก็จะได้หมุนป่าขึ้นไปเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ อยู่ในหลุมนะคะ นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเวลาถ่ายคลิปภาพมันถึงสั่นพี่น้อง เพราะอยู่ในหลุมนะ มึงเนี่ยนะ อยู่ในหลุม มื่นกับมื่นพี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับฟังและก็รับชมด้วยจ้า พบเจอกับโรดได้ใหม่ได้ในคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โรดด้วยนะคะ พี่น้องจ้า บ๊ายบาย ได้เห็ดไปยำแล้วเด้อ เดี๋ยวจะกินเผื่อเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า